วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่วัดพนมนะครับเรามาดู สถานที่จัดงาน เทศกาล โจลชนัมชเมย ที่นี่เป็นวัดพนมนะครับอยู่ที่ พนมเปญนะ ประเทศกัมพูชา นี่ครับการจัดงานก็แบบนี้นะครับยิ่งใหญ่เลย เราไปดูกัน ตรงนี้นะครับก็กำลังเตรียมงานนะ ปีนี้ก็แบบว่าจัดยิ่งใหญ่นะ เราเดินเข้าไปดูกันนะครับว่าข้างใน เขาจัดอย่างไรกันบ้างนะครับนี่ด้านบนก็จะเป็น ซุ้มนะครับ มีสุ่มด้วย นี่ จะพามาดูกันนะครับบรรยากาศ ของชาวบ้านผมก็มาช่วยกัน จัดงานช่วยกันทำงานนะครับ ที่วัดพนมนะ เราเข้าไปดูกัน ตรงนี้ก็มีซุ้มนะครับไม่รู้ซุ้มอะไร อาจจะเป็นซุ้มขายของ มีม้ามีแพะ มีลิงนะครับแล้วก็ไก่ มีอันนั้นน่าจะเป็นหมานะครับมี หมู มีเสือด้วยมีเสือ ตอนนี้ขี่หนูด้วยครับ เราพามาดูนะครับการ เตรียมงานนะครับ เทศกาล โจลชนัมชเมย ของประเทศกัมพูชานะครับ นี่ เนาะ นี่ก็เป็นเจดีย์นะตรงนู้นเป็นทางขึ้นนะครับทางขึ้นวัด เราก็จะไม่ขึ้นนะครับ นี่ตรงนู้นเป็นทิศตะวันตกนะ แดดแรงมาก ก็ย้อนแสงหน่อย นี่ครับเขาก็มาช่วยกันจัดงานช่วยกัน ทำธงทำอะไรบายศรีอะไรประมาณนี้ นี่ อันนี้เคยเห็นคนเขาถือแล้วก็ เวลาเดินแห่ เขาจะมา ตึ้ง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 อย่างเงี้ยประมาณนี้ นี่ครับ ถนนด้านนอกนะครับตรงหน้าวัด ก็ติด ธงหมดเลย ธงสีอย่างเงี้ยนะครับ นี่ถนนด้านนอกนะติดธงหมดเลย ตอนช่วง วันที่ 13-15 เนี่ยคน ที่อยู่ตรงเนี้ยคือเยอะมากเลยนะครับเดินกันคือแบบ เดินกันแน่นเลยเข้าไม่ได้เลยนะ เราเคยมาแล้วคือแบบคนแน่นมาก แต่ปีนี้ท่าทางจะแบบ ยิ่งใหญ่กว่าทุกปีนะครับ
ใช่เตรียมงานกันแบบ
เตรียมงานกันคือแบบยิ่งใหญ่มาก ใช่ นี่ก็มีเรือแห่กันอย่างนี้ โอ้สุดยอดครับ ขอถ่ายหน่อยละกัน สวยเลย นี่ครับทาสี สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> สวยเลย โอ้ สุดยอดครับ ก็เป็นทำรถแห่ จัดงานกันอย่างนี้นะ โอ้ สุดยอดครับ นี่ลุงก็ กำลังเขียนลาย โอ้ สุดยอดเลยครับ ครับคนกำลังเตรียมงานกัน บ๊ายบาย ขอบคุณครับ ครับ คนที่นี่ก็โอเคอยู่นะ friendly ดี นี่ครับกำลังเตรียมงานนะครับทำซุ้มทำ อะไรเต็มไปหมดเลยตอนนี้ ตรงนี้ก็เป็นนาฬิกานะครับ นาฬิกาประจำวัดประจำเมืองเลยนะครับ นี่ นาฬิกาคือแบบใหญ่มากนะ นี่ครับ ตรงนี้เป็นนาฬิกานี่ เดินอยู่นะ ด้านหน้านี่เป็นถนนหลักนะครับ ถนนหลักที่จะไป เข้าเมือง
พระศรีหนุว่ะ
ใช่ ถนนน่ะเหรอ
ยาวถึงขนาดนี้
ใช่ ตัวนี้ก็เป็นพญานาคนะ ทำเป็นพญานาคนะครับ โดยใช้ ไม้ไผ่สานเนาะ ทาด้วยสีทอง นี่ครับตรงนี้ พญานาคนะ ก็ทำจากไม้ไผ่สานแล้วก็ทาสีออกสีทองทองนะครับ นี่ครับก็มีคณะทัวร์จากต่างประเทศอยู่นะ
ไลน์มัน
หืม
ทำวิดีโอ
ฮะ
ทำวิดีโอ
YouTube
YouTube
Yeah.
Hello Hello
Hello Hello
Hello Hello.
What's your name? What's your name?
My name is Panyari.
Oh,
My name is Dragon.
อ๋อ โอ
oh,
้
nice to meet you. Nice to meet you.
ตอนนี้มีกองทรายนะครับ โอ้ทรายจริง เอาไว้ มา ก่อกองทรายกันนะครับ ขนทรายเข้าวัด คนก็กำลังเตรียมงานโอ้ปีนี้แบบจัดใหญ่โตนะครับ เทศกาลที่วัดพนมนะ คนก็กำลังช่วยกัน จัดงานช่วยกันทำงานนะฮะ น่าจะไม่ได้จ้างนะครับน่าจะเป็นแบบเป็นชาวบ้านมาช่วยวัด โอ้ นี่ครับตรงนี้ก็ทำดอกบัว ดอกบัวสีทอง นี่ดอกบัวสีทองพอทำเสร็จแล้วก็เป็นอย่างนี้นะเมื่อกี้ยังเป็นสีขาวๆนะครับตอนนี้เขามาทาสีเรียบร้อยนะครับ เป็นดอกบัวเหมือนลูกท้อเลย สถานที่จัดงานนะครับ เราก็พามาชมบรรยากาศ สถานที่จัดงานกันชอบอย่างเงี้ย มันแบบบ้านๆดี นี่ ยอด เยี่ยมเลย ลุงก็ช่วยกันทำงานกันแบบ น่าจะไม่ได้จ้างนะน่าจะเป็นชาวบ้านมาช่วยกันทำ
จิตอาสาค่ะ
น่าจะเป็นจิตอาสาประมาณนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ <laughs> ไปดูครับ ชอบครับ งานช่างนี่ เดี๋ยวช่วยกันจัดงานเห็นทำมันเนี้ย มาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็อีกอาทิตย์เดียวนะ อีกอาทิตย์เดียวก็ เริ่มงานแล้ว นี่ ก็ทำแบบสวยๆอย่างนี้ ทำจากโฟมนะครับ ตัวนี้เป็นด้านหลังของวัดนะครับก็จะไม่มีอะไรนะ ตรงด้านหลังของวัดนี่ก็ไม่ได้จัดงานนะครับ
แต่แบบร่มรื่นเนาะ
ใช่ก็จะจัดงานอยู่ที่ด้านหน้า
เป็นเหมือนป่ากลางกรุงต้นไม้ใหญ่มาก
นี่ตอนนี้เป็นด้านหลังวัด ก็จะมีโรงแรมต่างๆนะ มีโรงแรมมีร้านอาหาร ตรงนี้เป็นอะไร นี่คืออะไรก็ไม่รู้ โอ้ต้นไม้ใหญ่นะ นี่ครับต้นไม้ถือว่าใหญ่เลย ต้นไม้ใหญ่มาก เป็นมิวเซียม ขายของที่ระลึกด้วย ไม่เคยเข้าไปเลยนะ พาไปชมไหม เป็นที่ขายของที่ระลึก เราก็เดินมาเจอไอศครีมเฮ้ยไม่ใช่เจอไอติม ไอติมแน่เลย นี่ก็จะขายกันอย่างนี้นะ ขอดูหน่อยว้าว เอาจริงเอาไหมไม่เอาใช่ไหมเอาสิครับ ฮามัด
อะไร
2,000 แบบนี้เลย ก็จะเป็นไอติมตัดเหมือนบ้านเรานะ นี่ ก็จะเป็นไอติมตัดเหมือนบ้านเรา
ชิมดูดิล่ะ
อร่อยใช้ได้
ช่างงั้น
ช่างงานช่างงาน <laughs> อร่อยครับ
แต่เขามีเบบี้แท้งอยู่
เข้าไปดูไหม
คืออะไร ไม่มี
ตรงด้านหลังมิวเซียมนี่ก็จะเป็น ร้านกาแฟนะ ถือว่าโอเค มีฝรั่ง มีนักท่องเที่ยว ความจริงเราเนี่ยก็เป็นนักท่องเที่ยวนะอ๋อข้างในเป็นมิวเซียม อันนี้คือเราก็เพิ่งรู้นะว่าที่วัดพนมเนี่ยมีคาเฟ่ด้วย
กินขนมไหม
นี่มีคาเฟ่ด้วยครับมีขนมด้วย
เอาไหมจะได้สั่งให้ เอาอะไร
อันนี้น่าสนใจ
Can I have this one?
อันนี้เป็นสินค้าของกัมพูชานะ คืออะไรไม่รู้น่าจะเป็นชาป่ะ น่าจะเป็นชาแหละ อันนี้เป็นน้ำผึ้ง น้ำผึ้ง 100% ด้วย
น่าจะ
นี่ก็น้ำผึ้งเหมือนกัน โอ้ วิวดีบรรยากาศใช้ได้ มองออกจากกระจกไปก็จะเป็น หลังวัดหลังสวน เป็นหลังวัดนะครับ วันนี้เราก็พามาดู วิถีชีวิต ของคนของสถานที่ท่องเที่ยวนะว่าเขามาจัดงาน สงกรานต์กันเฮ้ยมาจัดงานโจลชนัมชเมยนะฮะ ที่ประเทศกัมพูชาเนี่ยเขามาจัดกันที่นี่นะครับ ที่วัดพนมนะจะเป็นใจกลางเมืองเลยนะ ปีนี้นะครับเราไม่ได้อยู่ที่กัมพูชานะเราก็จะกลับที่ประเทศไทยนะครับเราก็มาถ่ายให้ดูก่อนนะ ลองชิมบราวนี่
ซื้อน้ำเปล่าเลยมั้ย กินน้ำเปล่า
บราวนี่ใช้ได้ แล้วก็มี ชามะนาว ไม่หวานมาก นะครับเราก็เข้ามาในมิวเซียมนะ ก็จะเป็นรูปปั้นต่างๆนะครับตามนี้ กลิ่นคือแบบจะเป็นกลิ่นของเก่าเลยนะครับ กลิ่นของเก่ามาก อันนี้น่าจะเป็นของใหม่ครับ ถ้าอยู่ข้างในน่าจะเป็นของเก่าโอ้ นี่อันนี้น่าจะของเก่าครับ โอ้โห หน้าจั่วประตูบ้าน ของเก่าเลย นี่น่าจะทำจากไม้สักนะครับ ทำไมห้ามถ่ายเหรอ หรือไง ถ่ายได้ไหม ถามเขาสิ โน เข้าไปในที่ขายของมิวเซียมเมื่อกี้นะ เขาไม่ถ่าย อด นี่
จะขึ้นไปไหม
เราขึ้นไป ข้างบนหน่อยดีกว่าไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวค่อยเดินไปดูข้างหน้า ร้านเป็นร้านขายของไม่ให้เราถ่าย นี่เราก็ขึ้นมาที่ด้านบนนะครับด้านบนก็จะเป็นเจดีย์วัดพนม โอ้โหทางขึ้นโหดโหด
เหนื่อยเหมือนกันนะ
ปวดขาเลย กินไก่เยอะด้วย มีนักท่องเที่ยวด้วยครับ นักท่องเที่ยวฝรั่ง นี่ ตรงนี้เป็นเจดีย์เดี๋ยวเราลงนี่เลยก็ได้ นี่ครับเจดีย์ วัดพนม โอ้โหเหนื่อย นี่เป็นโบสถ์นะครับเราไม่เข้านะ เพราะเราเคยเข้าไปแล้ว นี่ครับด้านหน้า นี่ โอ้ด้านหน้าวิวดีวิวดีมาก เราก็จอดรถไว้ตรงนู้น ตรงนี้เป็นนาฬิกานะ ตรงนี้เป็นโบสถ์นะครับ คนก็จะมาไหว้พระกันนะที่โบสถ์นี้ ที่โบสถ์วัดพนม ตรงนี้เป็นด้านข้างนะครับ นี่ตรงนี้เป็นด้านหน้านะ ตรงนี้เป็นด้านหน้าเราก็ไม่ขึ้นไปนะครับ วันนี้เราไม่เข้าโบสถ์ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างล่าง กับการจัดเทศกาล โจลชนัมชเมยที่ประเทศกัมพูชานะครับนี่เป็นโบสถ์นะ คนไทยครับ สวัสดีครับ <laughs> คนที่นี่เหรอ อ๋อโอเคครับ <laughs> เรามาเจอคนกัมพูชาพูดไทยได้ด้วย สุดยอด นิดหน่อย ครับขอบคุณครับ <laughs> เราก็จะลงตรงนี้ นี่คนเยอะมากครับ คนมาไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ นี่ตรงนี้เป็นทางลงนะครับ โอ้ต้นมะขามใหญ่มาก
มะขามบอก
ต้นมะขามโอ้ยมีกระรอกด้วยนี่กระรอกตรงนี้ อ้าวตุยแล้วมั้งร้อนเปล่า นี่สถานที่จัดงานนะ เตรียมงานกัน นี่ครับ จัดยิ่งใหญ่นะครับ ปีนี้นะครับ เทศกาลโจลชนัมชเมยที่ประเทศกัมพูชานะ ที่พนมเปญนะครับ นี่ ซุ้มอลังการมาก เมื่อปีที่แล้วนี่คือ เราเดินมาแค่ตรงเนี้ยเข้าไม่ได้แล้วครับ คนแบบแน่นมาก
อยาก
นี่เลย โอ้โห บรรยากาศตรงนี้สุดยอดครับ นี่
อาจจะเกาะกัน
สุดยอดครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ วัดพนม นี่ครับ ตรงนี้ก็ทำซุ้มนะ ตรงนี้ก็ทำซุ้มเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น ที่ตรงวัดเนี่ยก็จะเป็นกลมๆอย่างนี้นะครับ เดินได้รอบเลย จะเป็นวงเวียนคล้ายๆกับวงเวียนนะครับ รอบวัด ตรงนี้ก็เป็นสนามเด็กเล่นนะครับ ไป
ยิ่งใหญ่
จะไปดูสนามเด็กเล่นไหม ไปไหม
อยากไปก็ไป
เข้าไปก็ออกนู่น งานเขายังไม่มีนะครับ งานมีวันที่ 13 ถึง 15 นะ เราก็พามาสำรวจ พามาดูสถานที่จัดงานนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศของ พนมเปญประเทศกัมพูชานะครับ นี่เลยเป็นสวนสาธารณะเด็กเยอะมาก มีพ่อค้ามาขายไอติม แม่ค้ามาขายไอติมเยอะเลย เป็นแบบสวนสาธารณะนะครับ โอ้เด็กเพียบ แล้วคนของขายก็เยอะ โอ้ต้นไทรต้นนี้ใหญ่มาก
ต้นนี้ใหญ่
ต้นไทรใหญ่ นี่ครับตอนนี้ก็มีคาเฟ่ด้วย คาเฟ่ข้างวัด เราไม่เคยเดินมาแบบอย่างนี้เลยนะครับ